สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Sakamoto Days ตอนที่ 20 ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วเนาะก็ การสอบรอบที่ 3 ก็เริ่มขึ้นแล้วเป็นการสอบแบบทีม เหมือนครั้งนี้น่าจะเหมือนเขาก็ดูไม่ได้ห้ามเนาะ แต่ก็ต้องไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ต้องการให้แบบมีการฆ่ากันในการสอบ ครั้งนี้เพราะเหมือนเขาก็พูดอยู่ว่าเฮ้ยแบบคนตายเยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนท้ายก็โอเคมันก็จบไปที่ในส่วนของอากิระเนาะแต่ตอนที่คุณซาคาโมโตะเขาก็ได้รู้แล้วว่าอากิระ มีความเกี่ยวข้องกับเพื่อนเก่าของเขาในส่วนของอากิระเองก็แบบด้วยความรู้สึกที่แบบโอเคอยากปกป้องคนอื่นมันก็ทำให้แบบ ไอ้ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันไปปลดล็อก แบบสัญชาตญาณ การต่อสู้กับการฆ่าคนของเขาแล้วแบบ ไปตามสัญชาตญาณกับเส้นทางปลิดชีพ ก็คือแบบโหดมากจริงๆ กับการแบบใช้แค่นิ้วอ่ะแบบแทงคอแทงเส้นเลือดใหญ่อ่ะมันต้องแบบขนาดไหนอ่ะมันต้องน่าจะเพราะมันนิ้วจะว่านิ้วคมก็ไม่ใช่หรอกเพราะว่าเขาก็ดูไม่มีเล็บไม่ได้ไว้เล็บแต่คือแบบมันอาจจะแบบความแรงอะไรอันนั้นแหละต่างๆมันก็ต้องแบบสุดยอดมากๆสำหรับ EP นี้อาจจะมีแบบโมเมนต์ตรงนั้นต่อเนื่องหน่อยเนาะเพราะแบบคุณซาคาโมโตะเพิ่งได้รู้นามสกุลของอากิระ แต่ทีนี้มันก็จะมีเป็นที่จุดของชินด้วยที่กำลังสู้กับโทรามารุก็คิดว่าก็คงจะต้องไปต่อตรงนั้น แล้วก็ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะคะโดยที่ตอนนี้สมาชิกจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป reaction สืบคดีปริศนาหมอยาตลับโคมแดงได้ก่อนใคร 6-7 ตอนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรารวมถึงสมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาต่อตรงนี้เลย
私も白チームが良かった。推しカラーだもん。
オタクキモ。
手作りなのに。
てかさ、そうやって誰かにハマんのって自分の人生生きられないやつの現実逃避じゃね？
ว่าเราด้วยป่ะเนี่ย
なんだよ、ちょっとムカついたわ。
私の推し活バカにするやつは
โอ้ตาย
殺す。
นี่เราต้องเป็นพวกเดียวกับโทราบารุ <laughs> มันดูถูกชีวิตการเป็นติ่งของฉันเหรอ
さてと、
学の方も準備を始めてください。
はーい。でもさ、本当に楽しいのこれ。
遊びじゃありません。仕事ですから。
เอ้ยก็ถ้างานที่ชอบเราก็สนุกสิ <laughs> ถ้าเป็นงานที่ชอบเราก็สนุกได้
そうだ。
ตัดไปตัดมา
私がやらなきゃこの人たちが死んじゃうんだ。しっかりしろ、アキラ。目を開けろ。誰かを失うくらいなら殺し屋になる。
นิ้วเดียวด้วยเหอะ แต่นี้จะใช้2นิ้ว
落ち着け、アキラ。名字は？
赤尾アキラですけど。
อือหือ
銃ってのはよ、
<laughs>
車の運転に似てるよな。ハンドル握りゃそいつがどんなやつかわかる。お前らは高速の合流でもたつくタイプってところか。ドヘタちゃん。
バカみたい。止まった的当てて喜んでるよ、こいつ。
実戦でこんないっぱい弾は使わん。
てめえらが持ちかけた勝負だろうがよ。
ยิงทีเดียวจอดเลย
約束通り昼飯おごれ。殺すぞ。
どうしたんですか？
คิดถึงวันเก่าๆ
アキラ、お前、赤尾リオンの血縁か？
私、リオンさんの姪で、彼女を探すために
ตามหา
ここまで来たんです。
เขาหายไปไหน มาหาในด้วยการสอบ GCC เนี่ยนะ ฮูฮูฮูฮี
ほら男子、頑張れ頑張れ。
เมื่อกี้คุณ sakamoto บอกสู้จริงเราไม่ได้ใช้กระสุนเยอะขนาดนั้น
二人であいつやろうぜ、シンくん。俺は殺し合いしに来たわけじゃねえんだよ。おいお前、同じ推薦組だろ。
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
あいつ止めてくれよ。
いや、それより、この先。
なあ、シンくんやろうぜ、一緒に。チームワークだろ。
ฮะ ข้างหน้านี้ทำไมเหรอ
おい、止まった方が。
พูดเบาดังๆหน่อยเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า
お前、飛行機で一匹狼みたいな面してたじゃん。うわっ、ってきやがっ
เฮ้ยเอาพอเจอคุณ sakamoto เอาไม่ใช่คนละที่โอ้
た。寒い。
นี่เขาก็เก่งนะเอาเขามาเขาเข้าสอบรอบนี้เลยนี่
助かったぜ。
ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน
火事だ。
ああ。
これ酔うかも。ああ、酔ったか。
เริ่มคุยกันบ้างแล้ว
何
ฮะ
何？
เมาอะไรวะ
猿かよ。
坂本はね、私の神様なの。初めて推しと出会った時、心臓が止まるかと思った。だって無感情に颯爽と戦うあなたは、ぐちゃぐちゃ悩んでばかりいる私とは
โอ้เคยเจอด้วย เขามีเมียมีลูกแล้วนะ อยากรับได้อยู่ป่ะ
まるで別の生き物だったから。推しにふさわしくなるために髪を染めて化粧を覚えた。おしゃれが楽しくなった。いつか推しと話すために会話の練習もした。友達ができた。
แล้วอืม
推しのおかげで世界が輝き出した。
เอออันนี้เข้าใจ
それを否定すっとかありえないから。
นึกว่าแบบคุยกับแฟนคลับด้วยกัน
マフ、いけっか。
<laughs> มาคุยกับแฟนคลับด้วยกันเนี่ยชินเนี่ย
酔った。なんなんだよおめえは。仕方ねえ。来いよ、相手してやる。
待って、その肩を鳴らすポーズ、君、坂本ファン？
え、
เจอแฟนคลับด้วยกัน
シンくんもオタクなの？
<laughs>
バレるとは。
พยายามแอบ
嬉しい。初めて語れる人に会えた。
ก็ไม่แน่จะไปคุยรู้เรื่องหรือเปล่านะ
君は坂本のどこが好き？
ไม่คนเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะคุยกันรู้เรื่อง
私はね、感情なんてありませんってクールなとこ。生ける殺戮マシンとかかっこよすぎ
มันคุณ sakamoto สมัยก่อนนะ
ちげえな。俺も昔はそうだったから。
อืม เขาชอบคุณสากาโมโตะในปัจจุบันนี้
けど今の坂本さんはな、たとえどんなに赤字だって
ขนาดชินบอกจะขอแยกไปสู้คนเดียวก็ยังร้องไห้เลย
絶対俺らをクビにしたりしない。そんな人間味あふれる人なんだよ。最強の殺し屋だすげえっつってみんなが線を引いちまったら、坂本さんは誰に頼るんだ。憧れって言葉で逃げるのはもうやめだ。
อืม เราตอนนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกัน
俺はあの人と肩を並べる。本当の意味で相棒になんだよ。
君さ、
เราติงกันคนละแนว
さっきから聞いてたらさ、自分の方が坂本のこと分かってる。
ใช่ค่ะ <laughs> เขาอยู่บ้านเดียวกันค่ะ
トップオタぶってマウント取って満足。
มาสอบก็มาสอบด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เปล่าค่ะ
ああ、うざいうざい。ムカつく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 。この気持ちが。同担拒否。
また私に新しい感情を教えてくれて感謝します、坂本。
お前邪魔。
มันไม่น่าจะเป็นการหวงโอชินะ
相棒がいる坂本とか。
มันน่าจะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยฉันมั่นใจว่าฉันรู้จักเขาดีมากที่สุด
あのトラマルってやつやべえな。さすが推薦組。
推薦組といえばシナヤ君も強いね。もう3本ゲット。
この調子で頼むぜ。
お
อืม
おい、敵か。
อืม
バカ、何やってんだよ。
お前失格になっちまうぞ。早くつけろ。
シナヤ？
<laughs> มันเป็นอะไร
すごい。全然当たらない。めっちゃ動き読まれてる感。エスパー説再浮上なんて。でも避けてばっかりとかさ。坂本ファン失格だよね。
แล้วคือ แล้วคือแยกกับสองคนนั้นมาแล้ว
厄介な武器使いこなしてんな。だった方が良さげかな。でもまだ気持ち悪い。
คือเธอก็เคยเห็นแค่เมนสมัยเดบิวต์ไง
もしや
แต่ชินก็เห็นเมนในปัจจุบัน
俺が付けたする流れなのか。でもなんて声かけたらいいんだ。
อืม
よ、加勢するぜって、なんか、うわ、こいつ急に距離詰めてきたって思われそうだしな。よし、声かけられるまで待とう。
อืม
カジは極度の人見知りだった。とりあえず
ก็เข้าใจ introvert
こいつの背中をさすっておこう。
触んないで。
introvert ขั้นสุด โอเคค่ะเข้าใจ
ううん、カウンタータイプね。だったらさ、一撃で仕留めないとダメじゃん。
เตอใช้อาวุธอะ
タフな野郎だな。くそ、どうする。坂本さんなら。違う、坂本さんならじゃねえ。
คิดในแบบของตัวเอง
あの人と俺じゃパワーも体格も違う。俺なりの勝ち方があるはずだ。
อืมหาจากอะไรวะเนี่ย
君じゃ坂本には追いつけない。聞かないっす。
ใช้ประโยชน์จากสถานที่ค่ะ
魚止めの滝って知ってるか？魚の声が賑やかだったぜ。
ฮะแล้วให้ไปโดนปลาตอดเหรอ
地の利を生かして戦うのは坂本さんリスペクトだぜ。真冬たちんとこ戻るか。
なんだ。
เขาว่ายน้ำไม่เป็นหรือเปล่า
くそ。
อืม ผูกกุญแจจมน้ำ
いた。坂本さんが引っかかってたのか。
อ๋อ ติดมือซะ
たく、筋金入りだな。
เราเอาพวงกุญแจขึ้นมาด้วยไหม
坂本。ああ、無事だったのね。
次は助けねえからな。
君、なんで私を助けたの？
坂本さんに憧れる気持ちは俺もわかるっつったろ。それに
ถ้าเป็นคุณสคาโมโตะ
あの人もこういう時見捨てねえから。それだけ。
อืม
トップオタの座は君に譲るって言ってんの。
มันไม่จำเป็นค่ะหนู
なんで一緒に盛り上げてこうよ。好きなとこもっと教えてよ。
めんどくせえ。ああ、そうだ。
ก็ชอบไปด้วยกันเลยแหละท็อปแฟนไม่ต้องมีหรอก
何形より鉢巻きくれよ。鉢巻き。
เว้ย อ่า
ああ、ラグあんな、やっぱ。ま、FPS だと思えばいけっか。
เป็นหุ่นยนต์เหรอ
おーし、そんじゃ。
ถึงว่าตามันแปลก
スカウトスタート。
ๆอือฮะ
シン君。真冬、カジ。何あいつ。確か推薦組の。あ、うん。あ、なんか見たことあんな、こいつ。どこでだっけ。
ガク、ふざけてないで真面目にスカウトしてください。
どうせ弱えやつしかいねえよ。
โอ้ใช้วิธีแฝงตัวเข้ามาหา
まあ、そう言いましょう。
ボス、けど、すげえよな、これ。VR っての。殺しも時代はリモートなんだな。あ、カジマさん、故障。動かねえんだけど。
ゴーグルつけなさい。
ゴーグル下ろしてくんね。
受験番号208番、名前なんだっけ。
シナヤ。
シナヤ君ね。ルール違反で失格とします。
何あいつ、ルール違反？てかやけにっさり捕まったけど。
มัวแต่อะไรก็ไม่รู้กึกกึกกักกัก
執行がない状態は死亡とみなすっつったでしょ。
邪魔。
เออ
ここへ来る途中、受験生の死体が4体ほどあった。あれもお前の仕業か、シナヤ。
อืม
殺し屋になくてはならないものが何かわかるか。愛と
อืม
規律だよ。ただの快楽殺人者は JCC にはいらね
あ
え。どうしました？
あ。いや、俺学校の先生嫌いなんだよね。
ま、殺しはしないよ。ただ試験終了までお前は待
อืม
武器ゲット。
ว้าย ครูคุมสอบเป็นอาวุธ ว้าย
おお、やるね、あの子。あ。
ว้าย
だからなめんなって。
เฮ้อ เครื่องครัว ว้า
むちゃくちゃだろ。ああ、こりゃ試験どころじゃねえわ。君たち逃げなさい。若者には先があるからな。
シンくん、早く行こうぜ。
後で追いつく。
はあ？
今戦えねえやつが強くなる未来なんて見えねえんだよ。
อืม <laughs> ถ้ามี แบบโดนควบคุมจริงๆ เออ ใช้เยอะเกินไป
時間切れ。
โอ้พื้นแตกที่นี่เลยอะ โอ้
抜け駆けとかないわ。
ほんとそれ。お前ら。チャレンジャー現るってか。
店長たち試験順調かな。
太郎とシンなら余裕だろ。
เริ่มจะพินาศแล้ว
ちょっと心配ね。ちゃんとご飯食べてるかしら。
อืม
一人だとカップラーメンばかりだし。
今頃ヘビとかバッタとか食ってたりして。
กินปลาเขาย่างปลากันอยู่เนี่ย
太郎さんに言われた山菜摘んできました。
โอ้โหนี่แคมปิ้งของจริง
大量だぞ。
サンキュー。
ถอดก้างเรียบร้อย อือหือโอ้โหอุปกรณ์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย มีดมืด โห
おいしいです。
栄養もバッチリだぜ。キャンプだとなぜか料理したくなる。
คุณซาคาโมโตะไม่ได้กินงูแต่กินปลาไหลแทน ถึงแม้จังหวะที่คาบมาห้อยตรงเต็งก็จะดูแอบเหมือนงู <laughs> คือแบบ เอ๊ะ แต่ทำไมกัดแล้วมันหลุดจากไม้ออกมาทั้งตัวขนาดนั้น <laughs> หนังมันเหนียวเหรอ แต่ก็ยังย่างไม่สุกหรือเปล่าคุณซาคาโมโตะ แต่ก็คือ แม่สรุปแล้วอีตาชินายะ เนี่ยไอ้ร่างชินายะที่เห็นอยู่ในสนามสอบเนี่ยมันเป็นคนหรือมันเป็นหุ่นยนต์ คือตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นหุ่นยนต์แต่ เราก็เห็นว่าอย่างไอ้ตัว หุ่นไม่ใช่หุ่นตัวชินายะเนี่ย ตอนที่เขาลงเรือมาตอนแรกเขาไม่ได้ใส่แว่นฮะเราตอนนั้นเราทักว่าทำไมตาเขาดูแปลกๆ แต่พอมาตอนเนี้ยเขาใส่แว่นไง ในเมื่อ กาคุเป็นคนควบคุมอ่ะคือกาคุเขาก็ต้องใส่แว่นอุปกรณ์มันจะทำงานใช่ไหม แต่ตอนที่ชินายะเขายังไม่ได้ใส่แว่นอ่ะ คือเรารู้กำลังสงสัยว่าคือมันต้องใส่แว่นกันทั้งสองฝั่งมันถึงจะควบคุมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเราก็สงสัยว่าแล้วตอนจังหวะที่ชินายะใส่แว่นตัวเองเนี่ยใครเป็นคนทำเป็นคือกาคุสามารถควบคุมตั้งคือกาคุควบคุมตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่ เพราะเหมือนเราก็เห็นว่ากาคุเพิ่งจะแบบเหมือนแบบเอ้ยเหมือนเอาอุปกรณ์มาใส่มาใช้แค่ตอนจังหวะที่จะเริ่มแบบ เหมือนเริ่มแบบจะทำการต่อสู้อะไรนู่นนี่นั่นแล้วอะหรือว่าอันนี้คือคนที่เสลอโทรศัพท์หาเหรอ จริงๆหรือจริงๆแล้ว <laughs> คือเราก็ลังสงสัยว่าเราเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นคนแบบเป็นคนแล้วแบบใช้อุปกรณ์นี้สามารถลิงก์เชื่อมถึงกันได้ อย่างแล้วกาคุเป็นคนควบคุมหลังจากใส่แว่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้คือแต่ถ้าตอนไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์ก็เป็นชินายะอะไรเงี้ย ก็เลยกำลังสงสัยในจุดนี้ แต่ก็มาที่ส่วนของโทรามารุกับชิน แบบตอนแรกก็เหมือนจะคุยกันรู้เรื่องเนาะ <laughs> เพราะรู้ว่าเป็นแฟนคลับเหมือนกันอะไรเงี้ยติ่งคนเดียวกัน แต่สรุปว่ามุมมองที่เรามองมันไม่เหมือนกันคืออย่างที่ชินบอกแล้วเมื่อก่อนเขาก็มองคิดมองคุณซาคาโมโตะแบบนั้นเหมือนกันเหมือนตอนที่แบบ EP แรกตอนที่แบบเขามาเจอคุณซาคาโมโตะอ่ะเขาก็บอกใช่ไหมว่าเขาผิดหวังกับที่เห็นคุณซาคาโมโตะ ในปัจจุบันนี้อะไรเงี้ย แต่พอเขาได้เห็นสิ่งที่คุณซาคาโมโตะเป็นทำอยู่ในตอนนี้มันก็ทำให้เขาแบบเฮ้ยรักคุณซาคาโมโตะในเวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ย แล้วเขาก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแต่อย่าง คุณซาคาโมโตะที่โทรามารุชอบเนี่ยมันยังเป็นคุณซาคาโมโตะในเมื่อสมัยก่อนที่เขาเคยเจอกันครั้งแรก ซึ่งมันก็ตั้งกี่ปีไปแล้วอะโทรามารุยังมันยังเด็กน้อยอยู่เลยอะ ก็เลยแบบกลายเป็นว่า <laughs> คุยกันไม่รอดซะงั้น เพราะมองเมนกันคนละแบบ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเพราะโทรามารุเขายัง รู้จักคุณสคาโมโตะแค่ในอดีตไง แบบ ยังไม่ได้เห็นคุณสคาโมโตะที่เป็นในปัจจุบันแต่เขาก็แบบ คิดภาพว่าคุณสคาโมโตะปัจจุบันก็จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็พูดยากเพราะเราไม่ได้เจอเขานี่จริงไหมมันไม่ได้แบบเหมือนดาราที่แบบ โอเคเราแบบเราได้เห็นเขา มีโอกาสที่จะได้เห็นเขาในปัจจุบันมันง่ายกว่าที่แบบเอ้ยเราเห็นในโทรทัศน์เราก็เปรียบเทียบกับเขาแบบเปรียบเทียบเขาในปัจจุบันกับสมัยก่อนได้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นนักฆ่าคือโทรามารุก็แบบ ติดภาพคุณซาคาโมโตะที่เห็นในครั้งแรก ครั้งนั้นมาโดยตลอด สุดท้ายก็เลยตีกัน <laughs> แต่เอาจริงๆต่อให้ อยู่ด้อมเดียวกันเมนคนเดียวกันมันก็ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นมิตรกันหรอก <laughs> คือถ้าเรามองแบบ ชอบสไตล์การติ่งคนละแบบฟิลเตอร์คนละแบบ นิสัยแม้แต่นิสัยติ่งด้วยกันเอง <laughs> มันเข้ากันไม่ได้มันก็ตีกัน แต่สุดท้ายก็ได้รับการช่วยเหลือจากชินแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วจากตอนแรกที่เราคิดว่าเขาแบบไม่เหมือนคุณซาโมโตะ แต่ใน moment เราว่าไอ้สิ่งที่สำคัญมันคือแบบมันก็ไม่ใช่แบบความสามารถในการต่อสู้หรอกแต่แบบ ความคิดทัศนคติหรือแบบ ออร่าอะไรบางอย่างของคุณซาคาโมโตะที่มันก็ทำให้คนชอบด้วย พอตรง moment ที่แบบโทรามารุเขารู้สึกว่าโอ๊ย เหมือนเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> คือตอนแรกนึกว่าเขาจะเปลี่ยนมาติ่งชิน <laughs> แต่ก็คิดว่าอันนั้นก็คงจะ ง่ายไปเพราะยิ่งในเมื่อเขาแบบให้รู้สึกว่าเฮ้ยชินเหมือนคุณซาคาโมโตะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนเมนได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าชินเขาก็แบบนะ เรียนรู้กับคุณซาคาโมโตะมาตรงคือแบบเพราะชินคือเขาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากคุณซาคาโมโตะตั้งแต่ตอนที่ยังแบบ ตั้งแต่ตอนที่คุณซาคาโมโตะยัง active อะ อันนั้นก็แบบสอนวิธีการต่อสู้นู่นนี่นั่นอะไรไปมาในตอนนี้ก็แบบ ได้เรียนรู้ความคิดวิธีคิดวิธีใช้ชีวิตอะไรต่างๆมากมาย แต่จังหวะสุดท้ายนี่คือแบบ <laughs> ยังไงคือเราแอบคิดว่าเฮ้ยแบบ มันเป็นเพราะแบบโอเคจะเรียกกาคุหรือชินายะ <laughs> มันเป็นเพราะแบบ กาคุเขาจะแบบอาจจะมาโจมตีชินหรือเปล่าแล้วก็มาฟูยุกับโทรามารุเขาก็พุ่งมาอะไรอย่างเงี้ย คือ <laughs> มันเป็นเพราะแบบชินกำลังจะโดนทำร้ายด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแบบด้วยสัญชาตญาณคือเราว่าอย่างมาฟูยุอ่ะก็น่าจะเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนั้นเพราะว่า เขามาด้วยกันเนาะแล้วแบบตอนนั้นเขาแล้วจังหวะนั้นเขาเองก็แบบเอ้ยจะหนีออกไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยชินทำไมไม่มาด้วยกันอะไรเงี้ยแบบจะอยู่แบบ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมาฟุยุเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มันน่าจะเป็นอย่างมีโอกาสเป็นแบบนั้นมากกว่าที่จะแบบเอ้ย ชินกำลังแบบเอ้ยเสียท่ากำลังแบบตอบโต้ไม่ได้ก็เลยแบบเข้ามาขวางอย่างเงี้ย กับโทรามารุเนี่ยไม่แน่ใจไม่ เพราะว่ามันเขาก็โดนฟาดไปด้วยจริงไหมเขาก็อาจจะแค่แบบมาโจมตีเพราะเมื่อกี้โดนชกไปโดนฟาดไปเฉยๆก็ได้ไม่ได้ว่าแบบอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแบบชินกำลังจะโดนทำร้ายอะไรแบบนั้นก็ได้ แต่คือเจ๋งไอ้ AI เชื่อมต่อ เครื่องเล่นของเขาเนี่ยคือแบบ คือมันรู้สึกจังหวะที่แบบมาฟูยุกับโทรามารุ โจมตีชินายะเนี่ยคือมันรู้สึกมาถึงกาคุเลยแบบถึงความหนักแบบพื้นแตกเลยอะ แล้วก็จะอีกจุดหนึ่งก็คือตัวอาคาโอริองเนาะที่เป็นเพื่อนของคุณซาคาโมโตะแต่เขาบอกมาเพื่อตามหาก็แสดงว่าเขาก็น่าจะยังไม่ตายหรือเปล่า แต่หายตัวไปงี้เหรอแล้วอยู่ๆหายตัวไปทำไมหรือว่าแบบตายแล้วแต่ อากิระไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ก็อาจจะต้องดูข้อมูลในส่วนนี้เพิ่มเติมว่าแบบ อย่างคุณซาคาโมโตะนี่เขาแบบรู้อะไรบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการทำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย